สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีอินยูเค นะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็พี่ทอมนะคะด้านหลังเนาะ วันนี้ก็บีก็อยู่ที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูรอบๆที่ทำงานเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆที่ทำงานของบีวันนี้นะคะ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ บ้านหลังนั้นนะคะ หลายร้อยปีแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดงาน
Hello.
มีคนมาฮัลโหลด้วยค่ะทุกคนค่ะงานของวันนี้นะคะก็คือเป็นการจัดงานที่ว่าเขาจะไปยิงไก่กันนะคะ ไก่งวงกันนะคะ ก็จะมีแขกประมาณ 130 ท่านนะคะ ทุกคนค่ะก็เดี๋ยวบีให้ดูรอบๆด้านหลังกันว่าในครัวเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านนี้ก่อนนะคะอันนั้นก็คือครัวของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเต็นท์ของแขกนะคะที่มาร่วมงานเนาะนี่บ้านหลังนั้นสวยมากด้านหน้าทางด้านนู้นนะคะ สวยมากค่ะทุกคนคะคือบ้านหลังนี้เก่าแก่มากเนาะน่าจะประมาณ 400-500 ปีได้ค่ะ Swimming pool ทอมบอกตรงนั้นมีสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวบีเขาเดินเข้าไปดูก่อน สวยเนาะค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7โมงเช้านะคะ คือค่อนข้างหนาวมาก หนาวถึงหนาวมากเลย นี่มีสระว่ายน้ำ บ้านเศรษฐีนะคะ ทุกคนคะ เป็นแบบเศรษฐีของอังกฤษเนาะ แล้วก็ที่ดินละแวกนี้นะคะ น่าจะมีประมาณแบบหลายหลายพันไร่เลยค่ะทุกคน คือรอบๆนี้บรรยากาศรอบๆนี้คือมีแต่เขาทั้งนั้นเลยเนาะ พี่ทอมก็ <laughs> มองบีไม่รู้มองอะไร เดี๋ยวบีจะให้พาทุกคนมาดูฝั่งนี้กัน ทุกคนดูสีจริงคือสวยมากเลยเนาะ นี่อันนี้คือดอกหญ้าของประเทศอังกฤษนะคะทุกคนค่ะ หญ้าอะไรสวยมากเลยเนาะ แล้วก็ตามผนังนะคะ ดูจากบันไดนะคะทุกคน บันไดคือแบบเก่าแก่มาก นู่นทางด้านนู้นเดี๋ยวบีจะให้ดูดอกไม้ใกล้ๆ ชอบมากค่ะทุกคนค่ะ สวยเนาะ สวยมากเลย แล้วก็นู่นเดินขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ รอบๆไปฝั่งนู้นก็เราจอดรถไกลมากค่ะ ต้องเดินขึ้นเหวขึ้นไปทางบนค่ะเดี๋ยวบีพาทุกคนไปดูในครัวกันดีกว่า นี่ อันนี้คือบรรยากาศในครัวนะคะ ครัวของเราคือทำมาจากเต็นท์นะคะ กางเต็นท์เอาเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้ของเราก็เอามาจากครัวหลักนะคะ ก็จะมีพนักงานมาจัดให้เราวันนี้เราก็มาที่นี่เนาะอันนั้นก็เป็นฝั่งด้านของครัวของเรานะคะ วันนี้ก็มีเชฟอยู่2คนคือบีกับพี่ทอมเนาะ บีก็เป็นลูกมือค่ะ ฝั่งด้านนี้เป็นของฝ่ายด้านหน้านะคะ เป็นพวกกาแฟเป็นชานะคะแล้วบีพาทุกคนเดินเข้าไปดูด้านในฝั่งในห้องกันดีกว่า ดูจากสภาพนะคะทุกคนค่ะ ลมแรงมากเลยเนาะ หนาวมาก ถึงแล้ว นี่ บรรยากาศเดี๋ยวบีจะ พยายามโฟกัสกล้องให้ดูนะคะ อันนี้สำหรับ แขกที่มาร่วมงานวันนี้นะคะเดี๋ยวบีให้ดูด้านบน นู่น วันนี้ก็จะหน้าสีซีดแล้วก็ <laughs> มีอีกแล้ว กลับเข้ามาทำงานทีไรนะคะ สิวขึ้นตลอดเลย เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ไม่ไหว ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้บีก็เดินออกมาอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวบีจะพยายาม อะไรอะโชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะ สวนเขาสวยมากเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวดูด้านนี้กันอีกเนาะ เมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นไปแล้วเนาะ แต่ว่าให้ดูวิวด้านนู้นค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก สวยมากเนาะ นู่น ต้นไม้มันจะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ นี่มีสระว่ายน้ำไม่ใช่สระว่ายน้ำสิ เป็นสระนะคะ สระว่ายน้ำจะอยู่ฝั่งนั้น แล้วก็เดี๋ยวดูด้านนี้กัน นี่เก่ามากค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกนิดนึงบีคิดว่าวีอาจจะลงไปตรงสวนได้ แต่ว่า กลัว พนักงานมานะคะ เพื่อนของบีนี่แหละ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะ ในวิดีโอนางจะออกคลิปกับบีไปบ่อยเนาะ นี่อันนี้ก็คือสวนของเขาค่ะ ดอกไม้ ดอกกุหลาบเนาะ โอ้ยลมแรงหนาวมาก นู่นค่ะ ถ้าเราขี่ไปบีก็มาจากด้านนั้นนะคะ ถ้าเราขี่ไปฝั่งนู้นก็จะไปเห็นแกะเยอะแยะเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่บีจะให้ดู นี่สวยๆเลย บรรยากาศฝั่งนี้บ้างดีกว่า วันนี้อาจจะไม่ได้ไปทางไหนเยอะนะคะ เพราะว่าเกรงใจเนาะ ค่ะยังไงก็ไปดูเวลาการทำงานของบีกันนะคะ ค่ะทุกคนคะช่วงเช้านี้นะคะ เราก็จะเสิร์ฟเป็นเบคอนบับเนาะ แล้วก็จะมีแบบเป็น เห็ดนะคะ แล้วก็เป็นเบคอนเนาะ ค่ะ วันนี้ก็จะมีเสิร์ฟอยู่2ครั้งแล้วก็เป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยงนะคะ ยังไงก็บิ๊กก็จะพยายามอัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นู่น คนนั้นคือทำงาน คนนี้คืออัดคลิปเฉยเลยอะ
We need a cloth. We need to wipe that one.
So we want to put them
No, not yet. We'll just pile them up. Pile them up. Make sure they're clean and polished, and then we'll... No, just the top one, darling. And then we'll give them a count. We need 135.
Right, B are in action. Two the plates. Plenty of it. This is going to catch up. You can use this when you do the later on. So just sling it somewhere and when you go on your way, the team can obviously take it. Yeah. The next thing, ladies, you need to do is make sure them urns are filled and now on. Because you're going to have a coffee service in the line. Yeah, make sure they're just on full whack. Oh, morning, darlings. 160 plates. Perfect, B. Right, B, you're on. Is that your video on? Video on?
Yeah, it's on.
Well, that's it now. He's established his. You've got low ground clearance.
อันนี้คือเบคอนที่เราจัดเรียงเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลย จอมกำลังเอาออกมาเพิ่มนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูพี่ทอมทำอาหารกันนะคะ วันนี้อาหารหลักของเราคือแซลมอนนะคะ ทุกคนค่ะ ออกมาเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะบีเมื่อกี้บีก็ทำอันนี้คือ chicken pop นะคะ แล้วก็จะนำไปทอดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
Do you want to do a little vlog in a minute when I flip these over?
What?
You want to do a vlog in a second when I flip these over?
Yeah, oh, you put in tray,
Yeah, when I flip them in tray.
Yeah. Film with my นี่นะคะทุกคนเราจะพามาดูแซลมอนกันนะคะ อันนี้หนังแซลมอนเราต้องทำให้กรอบเนาะเพราะว่าจะสามารถกินได้เนาะ กินได้ด้วย ประมาณนี้นะคะ น่ากินเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะ
There's three types of canapes.
Yeah.
Three, we'll need three people taking canapes.
Five.
Well, then I can lose two of them straight away.
Okay.
Or once somebody can wipe the boards, you can have someone who clears the boards.
ค่ะทุกคนคะตอนนี้พี่ก็เลิกงานแล้วนะคะ แต่ว่ากำลังรอพี่ทอมอยู่เนาะ เพราะว่าให้พี่ทอมขึ้นไปข้างบนคนเดียว เพราะว่ามันขึ้นเนินค่ะทุกคนคะเห็นผู้ชายคนนั้นไหมคะ เดินขึ้นเนินไปเนาะ แล้วก็ของของเราก็วางไว้ตรงนี้ เดินไม่ไหวค่ะ มันเหนื่อยมากค่ะทุกคนค่ะ บีไม่ได้อัดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูเนาะเวลาที่บีทำงานนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งนะคะ ค่อนข้างแบบ เออหลายอย่างให้ทำมากค่ะทุกคนคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ทอมมาแล้วค่ะ บาย